สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ข้าวฟ่าง Area วันนี้นะคะเป็นวันที่ทุกคนเนี่ยต้องรอคอยคลิปนี้มาก เพราะว่าหลายคนเนี่ยขอฟางมานานมากๆแล้วฟางไม่ได้ทำสักทีนะคะ คลิปนี้ก็คือ Favorite Sheet Mask ที่ฟางชอบนั่นเอง
วันนี้เราก็รวบรวมมาให้แล้วนะ ก็อย่างที่ฟางเคยบอกไปนะคะ ในคลิปสกินแคร์ถ้าใครยังไม่เคยดูนะ เดี๋ยวฟางแปะลิงก์ขึ้นไว้ให้นะคะ จะบอกว่าฟางเนี่ยเป็นคนที่มาร์กหน้าบ่อยมากๆ ทุกคนถามเวลาแบบว่าถ้าอยากมีผิวดีต้องทำยังไงนะคะ นอกจากสครับผิวแล้วเนี่ย การมาร์กหน้าเนี่ยมันก็ช่วยบำรุงได้ดีมากๆ มันจะค่อนข้างเห็นผลไวเพราะว่าตัว Sheetmask อะมันมีความเข้มข้น
ส่วนใหญ่ที่ฟางเลือกมาเนี่ยจะเป็น ชีทมาส์กที่แผ่นมาร์กอะมันค่อนข้างแนบสนิทกับหน้านะคะ ก็คือเราสามารถมาร์กแล้วก็เดินไปทำกิจกรรมนู่นนั่นนี่นู่นนั่นนี่ แล้วมันไม่หลุดเป็นพวกที่ให้ความชุ่มชื้นนะคะ เพราะว่ามันสามารถมาร์กได้ทุกวัน ฟางเนี่ยจะรีวิวไปทีละแบรนด์แล้วก็มาร์กให้ดูนะคะ
ยังไงนะคะ ก็ไปดูกันเลย
ตัวแรกที่ฟางชอบนะคะก็คือตัวนี้เลย เป็นมาร์คของโรจูคิดนะคะ เป็นสูตร acne ก็คือสำหรับคนเป็นสิวนั่นเอง ช่วงไหนเนี่ยที่ฟางเป็นสิวเนี่ยฟางจะใช้ตัวนี้
จริงๆฟางจะชอบตัวนี้นะคะกับของบาโดบากิ แต่ว่าของบาโดบากิมันหมดไปแล้วฟางก็เลยจะรีวิวของบาโดบากิเนี่ยเป็นสูตรอื่นแทนเนาะ
เวลามาร์กหน้าเราใช้สูตรเป็นสิวอะฟางรู้สึกว่าสิวมันหายเร็วนะแล้วก็แบบว่าไม่ระคายเคืองอะจะบอกว่าที่ชอบรุ่นนี้เพราะว่าแผ่นมันเป็นอย่างนี้ทุกคน แผ่นมันมีความเจลๆอะมันไม่ใช่แบบเป็นกระดาษอะชุ่มเซรั่มมาก มันแนบสนิทกับหน้าเลยอะเซรั่มที่ให้มาคือชุ่มแผ่นมากๆเลยนะ คือแบบโอเคมากๆ มาร์กตัวถัดมาที่ฟางชอบเนี่ยก็คือมาร์กของซูติคอลคือแผ่นมาร์กมันบางมากแบบบางบางโคตรๆแล้วก็แนบสนิทกับหน้ามากๆนะคะ จริงๆเนี่ยสีที่ฟางชอบอะมันก็คือสีฟ้านะทุกคน แต่ว่าเนื่องจากว่าฟางไม่รู้เป็นเพราะอะไรว่าเขาเลิกผลิตแล้วหรือเปล่า สีฟ้ามันขาดตลาดขาดตลาดไปนานมากหาที่ไหนก็ไม่เจอนะคะ จะเจอแค่สีชมพูแล้วก็สีเขียวฟางก็เลยซื้อสีเขียวมานะ นี่เขาจะเป็นตามสีของตัวซองเลยนะ แผ่นมันจะบางเหมือนแบบโรตีอะเนี่ยมันแนบสนิทกับหน้าเลยอะแต่ว่าในบรรดามาร์คทั้งหมดนะคะ ตัวนี้เซรั่มเขาจะค่อนข้างติดแผ่น แล้วก็เหลืออยู่ในซองน้อยหน่อย แต่ว่าแผ่นเขาก็ชุ่มเซรั่มอยู่แต่ไม่ได้ติดแบบว่าเยิ้มแบบของแบรนด์อื่นๆนะ หรือว่าของแบรนด์อื่นมันฉ่ำไปก็ไม่รู้อะมาถึงมาร์คตัวถัดมา มาร์คของบาโนบากินั่นเอง จะบอกว่ามาร์คของบาโนบากิเนี่ยจัดอยู่อันดับต้นๆเลยนะ ถ้าให้นับหนึ่งถึงห้าเนี่ยบาโนบากิจะอยู่อันดับที่หนึ่งหรือสองเท่านั้น เพราะว่าฟางชอบมากนะคะ เราก็ชอบหลายสูตรมากๆ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเจลลี่มาร์กอะทุกคน มันจะค่อนข้างมีเซรั่มเยอะมากๆ คือมันสามารถเอามาทาคอทาหน้าทาตัว แต่ราคาก็ค่อนข้างสูงหน่อยนะ จากบรรดาทั้งหมดก็ต้องแบบว่ารอเขาจัดโปรแล้วค่อยซื้อนะ คือมันจะแบบเคลือบแผ่นไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าในซองของมันทุกคน มันเยอะมากๆนะ เดี๋ยวปาดให้ดู มันเยอะมาก ฟางจะชอบเอามาปาดบนมาร์กอีกทีนึงให้มาร์กมันชุ่มไปเลย ตัวนี้คือฉ่ำที่สุดเท่าที่เคยแบบลองใช้มาเลยนะ ใครแบบหน้าแห้งๆแล้วอยากฟื้นฟูผิวเร็วๆ อยากให้แบบผิวชุ่มชื้นไม่แห้งลอกไม่เป็นขุย มาร์กหน้าด้วย Sheetmask ของบาโนบากิหน้าปังเลยจริงๆ ตัวถัดมานะคะก็คือเป็นมาร์คของ Huxley นะ จะบอกว่าตัวนี้มันพิเศษตรงที่ว่านี่มันมีสองขั้นตอนอย่างนี้นะคะ เราต้องพับตัวตรงนี้ลงมา แล้วก็ให้น้ำเซรั่มเนี่ยมันไหลลงไป อยู่ในแผ่นมาร์คให้ชุ่มก่อน แล้วเราค่อยเอามามาร์กหน้านะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องผิวฉ่ำวาว หน้ากระจ่างใส จะบอกว่าผิวกระจกมาก มันฉ่ำวาวมากทุกคนคือหลังมาร์กจะรู้สึกได้ทันทีว่าหน้ามันใสขึ้นจริงๆฟางแบบภูมิใจนำเสนอมากนะคะ เป็นตัวเดียวที่ฟางเลือกมาในโหมดขาวใส กลิ่นมันอะจะหอมแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยหอมแบบพืชๆเลย
เดี๋ยวตัวนี้เนี่ยฟ้าจะแกะให้ดูนะคะว่าหลังมาร์กมันเป็นยังไงจะบอกว่าผิวมันฉ่ำมากแล้วก็ glow มากจริงๆ
นี่จะมาแกะให้ดูนะทุกคน คือเซรั่มอ่ะมันจะเป็นสีขาวขุ่นๆเว้ย คือผิวอ่ะมันเงาเงาวาวๆผิวกระจกมาก แต่ราคามันอ่ะจะค่อนข้างสูงอยู่นะ ก็คือถ้าปกติอ่ะซื้อที่ร้านเนี่ยมันจะกล่องละเก้าร้อยเลย เออแพงมาก แต่ว่าต้องรอตอนโปรมันจะเหลืออยู่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบ ก็คือกล่องหนึ่งมีสามแผ่นนะคะ ก็ถือว่าคุณภาพแบบเนี้ยฟังว่าคุ้ม เออคุ้มค่าต่อการลงทุน แต่ว่าต้องกดเฉพาะช่วงที่เป็นโปรเท่านั้นทุกคน ผิวมันกระจกมาก มันสวยมากอะ
ถัดมานะคะเป็นมาร์คตัวนี้ค่ะของมามอง สูตรเนี้ยเป็นสูตรเดียวที่ฟางชอบจากทั้งหมดสิบกว่าสูตร ตัวเนี้ยมันชุ่มชื้นสูงมากๆทุกคน ชุ่มชื้นกว่าตัวที่เป็น rose อะฟางไปเกาหลีอะต้องตุนตลอดเลยเพราะว่าที่เกาหลีใช่ปะมันจะมีโปรซื้อสิบแถมสิบฟางว่าคุ้มมากๆ
แต่ที่ไทยอะสูตรเนี้ยมันไม่ค่อยบูมอะทุกคน คนขายก็เลยค่อนข้างจะน้อยมากๆนะคะ ที่ไทยอะสูตร rose อะบูม สูตรกุหลาบอะเออแต่ฟางใช้แล้วเฉยๆนะฟางว่าตัวเนี้ยชุ่มชื้นกว่า
เนี่ยเนื้อเซรั่มมันจะเป็นสีขาวๆขุ่นๆอย่างเงี้ย ชุ่มชื้นโคตรโคตรอะ
มาร์คตัวสุดท้ายที่ฟางชอบนะคะ ก็คือของ Face in Face I Need เอส โอ เอส มันค่อนข้างชุ่มชื้นมากๆ แล้วก็แบบแผ่นบางมาก แต่เซรั่มในซองอะน้อย แต่ว่ามันค่อนข้างชุ่มแผ่นมากอะถ้าใครขี้เกียจทาครีมนะ แต่แบบชอบมาร์กหน้าชอบแบบเห็นผลเร่งด่วนเห็นผลไวอะก็แนะนำให้มาร์กหน้านะ เพราะว่ามาร์กหน้ามันจะแบบเห็นผลดีกว่าทาครีม แต่ว่าไม่แนะนำให้มาร์กหน้าโดดๆนะคะ ถ้ามาร์กหน้าโดดๆเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเต็มประสิทธิภาพนะ ให้มาร์กหน้าเสร็จเราก็ยังลงครีมปกติผลมันแบบ full option มากๆ ผิวเราจะดีขึ้นมากๆ สังเกตได้เลย ลองทำติดต่อกันหนึ่งอาทิตย์ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะถูกใจใครหลาย ๆ คนนะคะ ที่ขอมานานมากๆแล้ว ไม่รู้ว่าจะมีคนดูอยู่หรือเปล่าตอนทำอยู่ตอนนี้นะ ก็สำหรับวันนี้ฝากไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย